ดีครับ เพื่อนๆนักปั่นทุกคนนะครับ เช้านี้คุณออกกำลังกายหรือยัง นี่วันอาทิตย์ ที่ 30 นะ ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆตอนนี้ผมอยู่บน เขา ไม่ใช่เขากง ไอเขา มอ ขึ้นทาง ช่อง ที่วัดสเตนเลส เพื่อนๆใครเคยขึ้นมาหรือบ้างหรือยัง ถ้าผม นานๆหยุดแล้วก็ได้ปั่น นะครับ ถึงว่า ครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ได้ออกกำลังกายขอเพื่อนๆทุกคน ร่างกายและสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันหนึ่งสักนิดหนึ่งก็ยังดี ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ อยากจะลงบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม ว่างอย่าลืมนะครับออกกำลังกาย นิดนึง โอเค บ๊ายบาย วันนี้ หอบ เหนื่อย โอเคครับ สวัสดีครับผมร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ